สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝนทวันพันธ์ค่ะ
ต่อสถานิตค่ะ
วันนี้นะคะมาเอาใจสำหรับคนที่ชื่นชอบเครื่องดื่มเย็นๆ ประเภทสมูทตี้หรือว่ากาแฟปั่น วันนี้ต้องติดตามชมให้ดีนะคะ พลาดไม่ได้แม้แต่เสี้ยววินาทีค่ะ
พูดถึงนะคะเครื่องดื่มที่เป็นประเภทปั่นหรือว่าสมูทตี้เนี่ยนะคะหัวใจหลักๆสำคัญเลยนั่นก็คือเครื่องปั่นใช่ไหมล่ะคะ
ค่ะ อื
แต่ว่าปัญหาค่ะหลายคนนะคะมักจะเจอปัญหาเกี่ยวกับเครื่องปั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นการปั่นไม่ละเอียด
ม อืม อ๋อ
ทานไปก็ไม่อร่อยเสียรสชาตินะคะหรือบางทีค่ะใช้งานไปไปมามอเตอร์ไหม้มอเตอร์เสีย
อ๋อค่ะ อืม โห แต่ว่าวันนี้ค่ะ ปัญหาทุกอย่างจะหมดไปในพริบตา เพราะว่าเรามีตัวช่วยด้วยเครื่องปั่นกาแฟ สตาร์เวลล์
ด้วยการทำงานของเครื่องปั่นกาแฟ starwell ค่ะได้พลังนะคะสูงถึงกำลังมอเตอร์ 1,500 วัตต์และให้ความเร็วรอบสูงสุดถึง 27,000 รอบต่อนาทีค่ะควบคุมด้วยระบบดิจิตอลสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกและยังสามารถตั้งเวลาได้ตามความต้องการมีใบมีดคุณภาพดีถึง 6 ใบมีดทำให้คุณสามารถบดเครื่องดื่มที่ใส่น้ำแข็งได้อย่างละเอียดละมุนทุกครั้งที่ได้ดื่มค่ะ
ส่วนตัวโถทำจากโพลีคาร์บอเนตที่มีความเหนียวและแข็งแรงทนทาน ซีลเป็นระบบลูกปืน มีระบบพัดลมระบายความร้อน และยังมีพลาสติกกันน้ำซึมเข้าเครื่องด้วยค่ะ
เอาละค่ะงั้นเราไปดูประสิทธิภาพการทำงานของตัวเครื่องกันเลยดีกว่าค่ะมาทางด้านนี้เลยนะคะ
ทางนี้เลยค่ะ นี่
เอาละค่ะสำหรับเครื่องปั่นกาแฟ starwell นะคะเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่กำลังจะเปิดธุรกิจเปิดร้านกาแฟนะคะปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจะเปิดร้านกาแฟนะก็ต้องมีทั้งซื้อเครื่องทำกาแฟ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไหนจะเครื่องบดกาแฟโอ้โหลงทุนเยอะเสียเงินเสียทองเยอะเลยนะคะ
อืม โอ้โห มากมายอุปกรณ์เลยนะ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะเครื่องปั่นกาแฟ starwell เนี่ยนะคะคุณสามารถที่จะบดเมล็ดกาแฟได้ด้วยโอ้โห
โอ้โหได้ในเครื่องเดียวนี
สะดวกไหม ใช่แล้วล่ะค่ะค่ ราวนี้มาดูตัวเครื่องกันต่อเลยดีกว่านะคะปกติแล้วตัวเครื่องทั่วๆไปเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะดูทางด้านแกนการปั่นนะคะ
ค่ะ อันนี้
บริเวณตรงกลางเนี่ยถ้าเป็นเครื่องทั่วๆไปจะทำจากพลาสติก
ค่ะ อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะการทำงานก็ทำได้น้อยครั้งนะคะอาจจะเสียแล้วก็พังง่ายด้วยค่ะแต่ว่าของเครื่องปั่นกาแฟ
ม ค่ะ อ๋อ
starwell เนี่ยนะคะเป็นระบบลูกปืนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะการใช้งานเนี่ยยาวนานแล้วก็ที่สำคัญนะคะประสิทธิภาพในการปั่นดีมากๆเลยนะคะ
อื ม โอ้โห อ่า
เอาละใส่ลงไป
โอ้โห เห็นตัวเครื่องแบบนี้นะคะ เห็นแล้วนะคะว่ามันเขามีดีไซน์ที่ทันสมัยด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูฟังก์ชันการทำงานบ้างดีกว่านะ
ค่ะ
ง่ายมากๆคุณผู้ชมค่ะ เริ่มจากที่หน้าจอก่อนเลยนี่เขามีจอนะคะที่จะแสดงถึงสถานะในการทำงานแล้วก็เริ่มจากนี่ค่ะ
อื ม ค่ะ
ปุ่มเปิดปิดนะคะ on off นี่ปุ่มนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับระดับนะคะของความแรงในการทำงานนะคะ เรามีทั้ง low แล้วก็แบบ high ซึ่งสามารถปรับได้ถึง 7 ระดับกันเลยทีเดียว
โอ้โห
อู้เท่านั้นยังไม่พอนะคุณผู้ชม
ค่ะ
เรายังสามารถที่จะตั้งเวลาได้ด้วยนี่เรามีปุ่มตั้งเวลานะคะ
อื ม
แล้วก็ยังมีปุ่ม
ค่ะ
pause ที่จะช่วยย้ำในเรื่องของการทำงานนะคะ ในระบบของความแรงในการปั่นได้มากยิ่งขึ้นด้วย
อ๋อ นี่แหละค่ะ
นี
ค่วามสะดวกสบายรวดเร็วหลากหลายระดับนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเราจะเริ่มจากการบดเมล็ดกาแฟกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ขออนุญาต
มาสาธิตเลย
เปิดฝาอันใหญ่ออกเลยนะคะ นี่ก็เป็นเมล็ดกาแฟที่เราเตรียมี่เอาไว้นะคะ
น
เป็นเม็ดแบบนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆใส่ลงไปนะคะ เพื่อทำการบดเมล็ดกาแฟนะคะ เอาละค่ะ
มันจินตนาการถึงกลิ่นแล้วก็รสชาติที่จะออกมาเลยนะ
ที่ใช้แล้วละค่ะ มีกลิ่นหอมออกมาแล้วนะคะ
นี
นี่เลยค่ะ
่ เดี๋ยวเทใส่ถ้วยคุณผู้ชมได้ดูเลย
ค่ะ
เอาละค่ะ เรามีกาแฟบดที่หอมกรุ่นแล้วนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการปั่นกาแฟให้คุณผู้ชมได้ชมกันบ้างค่ะทางนี้เลย
ค่ะ มาด้านนี้เลยนะคะ
นี่เอาล่ะ
เอาละ
เริ่มกันเลยนะคะ คุณผู้ชมเราจะเริ่มจากการใส่ น้ำแข็งลงไปก่อนนะคะ
นะ เนื้อละเอียดมากเลยนะคะนี่โดยเฉพาะคนที่แบบอยากจะเปิดร้านกาแฟเหมือนดิฉันเนี่ยนะคะ
โอ้ย เหมาะมากๆ เพราะว่าเครื่องเดียวนะคะ เครื่องปั่นกาแฟสามารถบดทั้งเมล็ดกาแฟ แล้วก็ปั่นกาแฟได้ด้วยนะคะ คือถือว่าเป็นรวมฟังก์ชันไว้ในเครื่องเดียวนะ ไม่ต้องมีแบบว่าหลากหลายอุปกรณ์นะคะคุณผู้ชม
โอ้โห
เป็นการเรียกว่าเป็นการลงทุนน้อยอะในการที่จะ
ค่ะ
เปิดธุรกิจนะคะ
อืม
ว้าว น่ากินมากๆอู้คุณผู้ชม
น่าทานไหมคะ
เอาอย่างนี้เราต้องให้คอกาแฟตัวจริงคุณต๊อ
โอ้โห
ลองชิมสิคะว่าฝีมือของฝนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
น่าทานขนาดนี้นะคะขออนุญาตเลยนะคะ
นี่สวยเป็นไงคะ
เออหวานกำลังดีเลยอะกลมกล่อมแบบนี้เปิดร้านได้สบายเลยคุณฝนนี
ว้าว ว้าว มีกำลังใจขึ้นมาเลย
่
อย่างนี้ต้องบอกว่าขอขอบคุณนะคะ เครื่องปั่นกาแฟ starwell ค่ะนี่ค่ะ
ใช่แล้วนะคะและคราวนี้มาที่คนที่รักสุขภาพกันบ้างนะคะ ใครที่แบบว่าชื่นชอบในเรื่องของการทานน้ำผลไม้ที่เป็นสมูทตี้ให้สุขภาพที่ดีเราจัดมาให้หลากหลายเมนูเลยค่ะ
นี่ไงถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มจากเมนูแรกเลยนะคะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้
ค่ะ
นะคะ เอาล่ะคุณผู้ชมงั้นเรามาตกแต่งกันนิดนึง
อ่ะ
เอาล่ะงั้นขอชิมนะคุณต่อ
ได้เลยค่ะ ไม่แบ่งเลย
ต้องบอกว่าตัวเองเก่งมากๆบอกสูตรนี้นะคะอร่อยจริงๆแล้วก็ช่วยในเรื่องของการที่ทำให้เราเนี่ยดูอ่อนเยาว์ดูสาวขึ้นแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยโอ้เยี่ยมจริงๆเลยเมนูนี้เยี่ยมค่ะ
ค่ะ เอาละโชว์คุณผู้ชมไว้ทางด้านนู้นเลยนะคะเอาละค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาถึงเมนูต่อไปกันเลยดีกว่านะคะอีกหนึ่งเมนูเครื่องดื่มสมูทตี้กับ Orange Smoothie ค่ะ
ดีเลยค่ะงั้นเริ่มเลยนะคะ
ค่ะ มาเลย
อย่างนี้พูดถึงคนที่ทำธุรกิจนะคะคือแบบว่าเราสามารถเนรมิตได้อย่างหลากหลายเมนูแบบนี้นะคุณผู้ชมขาขายดีแน่
ใช่ค่ะ โอ้นะคะเดี๋ยวจะหาว่าเราไม่ชิมอ่ะ
ๆ อุ้ยน่าทานมากๆน่าดื่มมากๆ
ขออนุญาตชิมได้ไหมคะคุณฝน นะคะ
อ้าวลองเลย ฝีมือของตัวเองเป็นไงคะคุณต่อ
กำลังดีเลยอะค่ะมันจะมีแบบว่าความหอมนะคะแล้วก็จะแบบว่ามีตัดรสเปรี้ยวนิดๆด้วยน้ำมะนาว
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะนี่คือ2เมนูเท่านั้นเองนะสำหรับสมูทตี้นะคะน่าทานแล้วก็น่าดื่มขนาดนี้เอาล่ะทีนี้ยังไม่หมดนะคะเรามาต่อกันที่เมนูต่อไปกับเมนูนี้นะคะ
ค่ะ
Mixed Fruit Smoothie ค่ะนี่
อ่า
เมนูนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นสูตรที่จะช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์
อืม
ให้กับร่างกายของเรานะคะช่วยล้างลำไส้ได้ใครที่มีปัญหาเนี่ยนะคะในเรื่องของลำไส้หรือว่าระบบขับถ่ายอาจจะไม่ค่อยดีเนี่ยนะคะเครื่องดื่มแก้วนี้เนี่ยจะช่วยได้ค่ะ
ค่ะ
และเจ้าของก็ต้องเป็นผู้ชิมนะคะคุณผู้ชมค่ะ
<laughs> เชิญเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคุณฝนโอ้ยคุณกินไม่หยุดเลยอะแบบเนี้ย
อร่อยมากค่ะเพราะว่าเราจะได้กลิ่นของกล้วยหอมด้วยนะคะแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยเมนูนี้อร่อยแท้ๆเลยนะคะด้วยเครื่องปั่นกาแฟ starwell ค่ะนี่
เอาละค่ะได้อีกหนึ่งเมนูเครื่องดื่มสมูทตี้กันไปแล้วนะคะ
ว้า
ยังไม่หมดค่ะยังมีอีกหนึ่งเมนูสมูทตี้สุดท้ายนะคะที่เอามาฝากคุณผู้ชมค่ะนั่นก็คือ
ว ค่ะ
green tea smoothie ค่ะ
ว้าว
ดิฉันขออนุญาตชิมให้นะคะคุณฝน
<laughs> โอ้ยสวยจังเลยนี
อ๋อ่นี่ละค่ะทานได้นะคะ
โอ้โห เป็นยังไงคะคุณต๊อ
หืม อร่อยอ่ะนะคะขอทานต่อเลยละกัน
<laughs> นี่แหละค่ะคือเมนูสมูทตี้นะคะเดี๋ยวเอามาวางไว้ตรงนี้เลยนี่เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เป็นเพียงแค่เมนูเครื่องดื่มปั่นเท่านั้นนะคะยังได้คุณภาพยอดเยี่ยมขนาดนี้แต่คุณต๊อเชื่อไหมคะว่าไม่ใช่แค่เครื่องดื่มเท่านั้นนะเครื่องปั่นกาแฟ
อร่อยอร่อย อืม
starwell ค่ะยังสามารถเนรมิตเมนูนะคะปั่นอาหารได้อีกด้วย
โอ้โหของคาวก็ทำได้เหรอคะ
ถูกต้องถ้าไม่เชื่อนะคุณผู้ชมตามมาทางด้านนี้เลยค่ะ
มาเลยเอาละนะคะคราวนี้นะคะมาถึงแบบว่าของคาวกันบ้างดีกว่านะคะนอกจากที่สามารถเนรมิตเมนูเครื่องดื่มได้แล้วมาดูกันค่ะเรายังสามารถที่จะปั่นเนื้อหมูหรือว่าบดหมูได้ด้วยนะคะ
เอาล่ะต้องทดสอบกันนะคะนี่
โอ้โหนี่มีติดครัวที่บ้านไว้นี่แบบสบายมากเลยนะคะเอาละนี่
การทำงานก็ง่ายมากเลยค่ะคุณผู้ชมเหมือนเดิมนะคะเราก็มาเลือกกดปุ่มเลย
ค่ะ โอ้ เสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะมาดูกันดีกว่าค่ะว่าละเอียดขนาดไหนนะคะสำหรับหมูบดนะคะนี่ละเอียดมากๆนี่
นี่ โอ้โหคุณผู้ชมดูสิคะว่าเครื่องปั่นกาแฟ
โอ้
starwell เนี่ยนะคะคือเขาสามารถบดเนื้อหมูได้ละเอียดขนาดนี้เลยนะคะแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือเขาใช้เวลาที่รวดเร็วมากๆใช้เวลานิดเดียวเองเพราะฉะนั้นจะทำให้คุณเนี่ยประหยัดเวลาในการเตรียมอาหารแล้วก็ในการทำอาหารด้วย
ว้าว ไปแล้ว
ยังไม่พอแต่เพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชมค่ะนอกจากที่เราจะสามารถบดเนื้อสัตว์ได้แล้วนะคะเรายังสามารถบดเครื่องแกงได้ด้วย
อื
นี่ไม่เชื่อใช่ไหมคะงั้นเรามาพิสูจน์ด้วยกันเลยค่ะ
ม ค่ะ
เครื่องแกงนะคะเรามีอะไรบ้างคะเราก็มีพริก นี่นะคะมีพริกแห้งนะคะทั้งเม็ดเล็ก
ค่ะ
เม็ดใหญ่นะคะใส่ลงไปเลยนี่แล้วก็มี
ข่าค่ะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็มีตะไคร้ด้วยนะค่ะ
นี ใส่ลงไปแบบนี้เลย
ค่ะขอกระเทียมสักนิดนึงค่ะคุณฝนอันนี้คือหอมแดง
ขอหอมก่อนได้ไหม
ได้
รูดลงไปแบบนี้จะได้หอมๆนะ
เพิ่มความหอม อ้าวน่าจะได้แล้วนะคะ
ขอกระเทียม
เอาละเรียบร้อยค่ะ
ทีนี้เนี่ยเราจะต้องเพิ่มน้ำไปนิดนึงนะคะเขาจะได้บดกันได้ละเอียดมากยิ่งขึ้น
เอาละ
แล้วก็ช่วยเพิ่มรสชาติด้วยนะคะ เริ่มแล้วนะคะ
ค่ะ โอ้โห ไม่ต้องเสียเวลาโขลกพริกเองเลยอะคุณฝนสะดวกมากนะคะ
ถูกต้องสะดวกสบายแล้วก็ไม่ต้องเลอะมือด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เอาละนะคะ เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้ว
นี่ละค่ะ
โหดูสิคะอย่างนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสะดวกสบายในการทำอาหารด้วยนะเตรียมอาหาร่นะคะ
เห็นไหมคะ ว้า ว ใช ค่ะ
นี่โหดูสิคะไม่น่าเชื่อนะคะว่าเครื่องปั่นกาแฟจาก starwell เครื่องนี้นะคะจะสามารถช่วยทำให้เราเนี่ยทำอาหารคาวได้ด้วยน
นะคะอเนกประสงค์จริงๆอ่ะคุณฝนโชว์ให้คุณผู้ชมดูนิดหนึ่ง
ี่ โหคุณผู้ชมดูสิคะพริกแกงของเราว้าว
หอมนะ
อุ้ยหอมอ่ะจริงๆอยากจะไปกินกับข้าวเปล่าเลยนะเนี่ย
โอ้โห <laughs> พร้อมจะเข้าครัวได้เลยนะคะ
<laughs>
เอาละค่ะ
เป็นยังไงกันบ้าง
นี่ก็เป็นแบบว่าหลากหลายเมนูนะคะ เอาใจคนที่รักการทำอาหารโดยเฉพาะค่ะ
ค่ะ
คุณสามารถจะเนรมิตเมนูมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มกาแฟบดกาแฟนะคะ หรือว่าจะเป็นเครื่องดื่มแบบสมูทตี้ของคาวหรือแม้กระทั่งเครื่องเทศก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะในส่วนของการทำงานนะคะก็ง่ายนิดเดียวนะคะเพียงแค่คุณผู้ชมนะคะเททุกอย่างลงไปแล้วก็กดปุ่มเหมือนเดิมเองนะคะและสิ่งสำคัญทราบหรือเปล่าคะว่าการทำความสะอาดนั้นก็ง่ายนิดเดียวเองค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะสำหรับเครื่องปั่นกาแฟ starwell นี่นะคะ ช่วยให้คุณสามารถเนรมิตหลากหลายเมนูได้ เพียงใช้เวลาไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้านะคะพลาดไม่ได้กับเครื่องปั่นกาแฟ starwell วันนี้เราสองคนหมดเวลาแล้วลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ